นางฟ้าทั้งห้าของเมืองเอลินดา ณ ดินแดนอันไกลโพ้น มีเมืองหนึ่งชื่อว่าเอลินดา เป็นเมืองที่อุดมสมบูรณ์ไปด้วยผืนป่า แม่น้ำและผู้คนใจดี เมืองแห่งนี้เจริญรุ่งเรือง ด้วยความช่วยเหลือของนางฟ้าทั้งห้า ผู้ได้รับพรจากธรรมชาติทำให้ดูแลเมืองแห่งนี้ นางฟ้าแต่ละตนมีพลังที่แตกต่างกัน เฟลิน นางฟ้าแห่งความกล้าหาญ เมอร์ลิน นางฟ้าแห่งปัญญา ไอริส นางฟ้าแห่งเมตตา อาเรีย นางฟ้าแห่งเสียงเพลงและความสุข ลูมิน่า นางฟ้าแห่งแสงสว่างและความหวัง ทุกเช้า นางฟ้าทั้งห้าจะบินผ่านเมือง ส่งพลังของตนให้ผู้คน วันหนึ่ง เมฆดำปกคลุมท้องฟ้า มีพายุแปลกประหลาดมากมาย โหมเข้าใส่เมือง มีเสียงกระ